สวัสดีครับ ข่าวการฆ่าที่น่ากลัวชั่วสุดๆ ข่าวการเมืองเลยสะดุดหยุดขยาย ข่าวการเมืองในยามนี้มีมากมาย ข่าวชี้เป็นเล่นตายสลายพรรค พรรคสำคัญสามพรรคเริ่มหนักอก ต้องวิตกหนักใจแทบกระอัก กกต.ทำท่าขู่ดูยึกยัก เหมือนไม้หลักปักไม่มั่นมันงวยงง เมื่อเป็นกลางถ้าวางตัวกลัวกระแส แล้วทำไมต้องไปแคร์เรื่องขี้ผง ถ้ากำกับใช้กฎหมายอย่างซื่อตรง และมั่นคงต่อหน้าที่อย่างแท้จริง โค้งสุดท้ายอันตรายใจระทึก ภาพทุกภาพในรู้สึกไม่เคยนิ่ง กกต.ถ้ากล้าหาญและทำจริง ก็อาจเกิดสรรพสิ่งเกินคาดคิด การเมืองไทยแบบไหนๆใครก็รู้ ยังคงอยู่คู่ไทยไร้ถูกผิด การเมืองไทยก้าวมาไกลได้ทางทิศ ทั้งปัญญาและความคิดน่าภูมิใจ อาจเพราะตัวตัณหาที่พาหลง ทั้งอัตตาที่คาคงจนหลงไหล นักการเมืองจึงทำเฟื่องเอาแต่ใจ คือวิถีต้องแก้ไข ใช่แก้ตัวครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ สิ่งใดมีเกิด สิ่งนั้นก็ต้องมีดับเป็นธรรมดา สิ่งใดไม่มีเกิดไม่มีดับ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ข่าวการวางยาพิษกลบข่าวการเมือง ขณะเดียวกัน การเมืองเข้าสู่โค้งสุดท้าย ที่จะต้องหนักใจคือกกต.เพราะมีการฟ้องกันไปฟ้องกันมา ซึ่งต้องนิ่งที่สุด มีสติที่สุดนะครับใน